วันนี้ได้ Tomoe มา เอามาลองเล่นทีมสนุกๆในการไต่หอก็มันดีเหมือนกัน แล้วเดี๋ยวจะเอามาใช้ใน RTA ให้ดูกันด้วยนะครับ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยนะครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการ Two Noobs Summoner Cast นะครับจริงๆผมก็ได้ Tomoe มาสักพักหนึ่งแล้วนะ ก็ลองเอามันมาใช้ปรับนู่นปรับนี่มาเพื่อเก็บประสบการณ์มาสักพักหนึ่งแล้วก็คิดว่าเอ้ยมันเหมาะจะใช้กับคอนเทนต์ไหน เดี๋ยววันนี้เอามาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะครับ ก็จะบอกได้เลยว่าเพื่อนๆคนไหนที่เป็นผู้เล่นใหม่ หรือว่าผู้เริ่มต้นของการปีนหอนะ ตัวนี้เป็นตัว key สำคัญอีกตัวหนึ่งเลยที่จะช่วยให้เพื่อนๆผ่านหอได้ง่ายมากขึ้นด้วยนะครับก่อนหน้าที่เราจะไปในรีวิวละเอียดของ Tomoe กันนะ เราก็มาดูสิ่งที่น่าสนใจกันก่อนนะครับ ตอนนี้สิ่งที่เข้ามาใหม่นะครับ นั่นก็คือ monster ตัวใหม่นั่นเองนะ เป็น monster 5 ดาวนะ ชื่อว่า Mage นั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็นวิดีโอเกี่ยวกับ Magic House ของมันก็คือว่าเป็นบ้านเวทมนต์นะฮะ แล้วก็นี่เธอกำลังมานะ Hello Stranger นี่ครับ สวัสดีคนแปลกหน้านะ และนี่ก็คือ monster ตัวใหม่ที่กำลังจะเข้ามานะครับ เดี๋ยวเรามาดูคำใบ้กันก่อนนะครับ เนี่ยมันพูดถึงอะไรบ้างนะ A place where you can feel the energy of overwhelming magic and someone is staring at you นี่ครับ ก็คือว่าเจ้าตัวนี้มันแบบมีพลังเวทมนต์ที่มหาศาลมากนะครับผม We are announced that the new monster ก็คือเดี๋ยวภายในเขาบอกว่าภายในเดือนนี้แหละ จะมี monster ใหม่มานะ เพื่อนๆก็เตรียมสะสม scroll กันไว้ได้เลยนะครับ เนี่ยเขาบอกว่า Mage นะครับผม หรือว่าจอมขมังเวทเนี่ยนะฮะ เป็น monster 5 ดาวนะครับ ที่จะเป็นตัวที่ต่อสู้กับศัตรูด้วยพลังเวทมนต์ที่แข็งแกร่งนะครับผม ก็เดี๋ยวต้องมาดูกันว่า Mage เนี่ยจะเป็นยังไงนะ ถ้าเกิดว่าเดาๆนะผมเดาว่า Mage เนี่ยมันต้องเป็นแบบอยู่ได้ 2 สายอะนะครับ ก็จะเป็นสายไม่ support ก็ attack ก็แหละ แต่เราต้องอย่าลืมนะว่าในเกมนี้มันมี Mage อยู่แล้วนั่นก็คือมีแกนนั่นเองนะครับ <laughs> เจ้าตัวจอมเวทมนต์น้ำอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันก็เป็นสาย mage เหมือนกัน จากตัวใบ้เนี่ยแน่นอนเลยว่าอาวุธของเธอเนี่ยน่าจะเป็นคาถาที่อยู่ในสมุดนั่นแหละ แล้วก็มีเจ้าตัวกาเล็กๆออกมาด้วยนะครับก็เดี๋ยวต้องดู skill กันนะ แต่ผมเดาว่าส่วนใหญ่เนี่ยมันไม่เป็น skill แดมันต้องเล่นเป็นเชิงๆแบบ mechanics มันต้องเป็นแบบเชิงๆแบบตัวปั่นป่วนอะไรอย่างเงี้ยนะอย่างเช่นแบบทำให้ศัตรูแบบย้าย buff อะไรอย่างเงี้ยอาจจะมีแบบการย้าย debuff ของฝั่งเราไปไว้ฝั่งศัตรูหรือว่าดูดเอา buff ทั้งหมดของฝั่งศัตรูมาเป็นของเราอะไรอย่างเงี้ยนะ อันนี้คือสิ่งที่ผมเดาๆเอาไว้นะครับ แล้วก็อาจจะมีในเรื่องของแบบไอ้การแบบทำการขัดขวางเรื่องเกี่ยวกับ debuff ของฝั่งศัตรูอะไรอย่างเงี้ยแบบบล็อกห้ามได้ buff อะไรอย่างนี้นะ หรือไม่ก็มี Oblivion อะไรพวกนี้นะครับ อันนี้ก็เดาล้วนๆ เดี๋ยวเราต้องมาดูกันว่าตัวจริงเป็นยังไงนะครับ แล้วก็อีกกิจกรรมหนึ่งที่สำคัญในช่วงนี้นะครับ นั่นก็คือ Lucky Box Event นั่นเองนะครับ Lucky Box อันนี้ก็เป็นอีกกิจกรรมหนึ่งที่เป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรม ฉลองครบรอบ 7 ปีนะครับ ซึ่งจะทำให้ผู้เล่นเนี่ยสามารถที่จะได้รับกุญแจนะครับ แล้วก็เปิดลุ้นรับรางวัลมากมายนะ อันนี้คือ ถ้าเกิดเพื่อนๆสามารถที่จะทำ mission เหล่านี้นะครับผมคือไม่ต้องทำให้ครบหมดทั้ง 9 อันนะเลือกเอาสักอันหนึ่งก็ได้นะครับอย่างเช่นอันนี้คือผมลงไคลอส50 ครั้งใน 1 วันก็จะได้กุญแจมา 3 ดอก จริงๆแล้วในนี้มันก็จะมีกุญแจเนี่ยที่เป็นโบนัสที่สะสมได้อยู่อีกในนี้อีก 10 ดอกนะครับนั่นก็คือทำอะไรบ้างลง World Boss ทั้งหมด 5 ครั้ง 10 ครั้งสะสม Social Point อันนี้ง่ายเลยส่งให้เพื่อนๆ 2 วันก็ได้แล้วนะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยู่ใน list เต็มนะ ใช้ mana 1 ล้านหัวง่ายมากนะครับเคลียร์ Dimension Predator 1 ครั้งยังไงก็ต้องทำในทุกเดือนอยู่แล้วนะครับ แล้วเราก็สามารถที่จะนี่ครับผมเอากุญแจมาเปิดเจ้าพวกกล่องสมบัติพวกนี้ได้เลยนะครับ โอ้โห ได้เลยเห็นไหมฮะ ได้ Legend Artifact แล้วนะ อันนี้ก็ผมก็มาเปิด โอ้ ได้หินหลอมด้วย โอ้ช่างโชคดีเหลือเกิน <laughs> ตัวฉันช่างโชคดีเหลือเกิน 2 อันนะครับ นี่เห็นไหมแล้วนี่คือ list ของรางวัลที่อยู่ด้านล่างนะครับ list ของรางวัลที่อยู่ด้านล่างนี่ก็จะเป็นรางวัลที่สามารถได้รับได้ทั้งหมดนะครับ อันนี้ก็ค่อนข้างจะโชคดีมากทีเดียว เอาละ แล้วนี่ก็ผมก็เอา mana crystal กับ Energy ออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ อีเวนท์ที่ 4 เป็นการสะสมกุญแจนะครับผมที่ใช้ไปแล้วเพื่อได้รับของรางวัลก็คือรวมๆแล้วได้ scroll ฉลองครบรอบ 7 ปีถึง 20 ใบเลยทีเดียวนะ ซึ่งแบบก็รอเจ้าตัวจอมขมังเวทตัวใหม่เข้ามาด้วยก็ได้ จะได้เอาเจ้าตัวสำหรับเพื่อนๆที่แบบมี monster เกือบครบแล้วอย่างเงี้ยของผมก็เกือบครบแล้ว ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่จะตั้งตารอเลยนะครับในการที่จะเปิด scroll เพื่อหานะครับ เอาละ เดี๋ยวเรามาดูที่ Tomoe กันดีกว่านะครับผม ที่ Tomoe เองนะครับนี่เดี๋ยวเรามาดูที่ skill พื้นฐานของ Tomoe กันนะครับนี่ฮะ Tomoe นะเป็น monster ธาตุไฟสาย support นะครับณเลเวล 40 นะ HP อยู่ที่ 11,535 นะครับซึ่งก็ถือว่าเอ้ยเยอะพอสมควรเลยทีเดียวนะ Attack ก็พอใช้ได้นะครับ 600 ก็ถือว่าไม่สูงมาก แต่ว่าก็อยู่ในสาย support นะครับ Defense 758 Defense เนี่ยสวยมากเลยนะ ถือว่าเป็น stat ที่ดีนะครับ Speed 103 Speed โอเค อยู่ในขั้นที่ใช้งานได้เลยล่ะ นะครับ skill ของเธอนะครับท่าที่1นะครับ Burning Soul นะโจมตีศัตรูนะครับผมแล้วก็มีโอกาส 50%ในการลบ buff นะครับ ซึ่งถ้าท่านี้ถ้าอัพเต็มเนี่ยโอกาสในการลบ buff จะสูงถึง 80%เลยทีเดียวนะครับคือเพิ่มขึ้นมาอีก 15%นะครับแล้วก็นี่ครับ Karma นะท่านี้คือเป็นการโจมตีศัตรู 1 เป้านะครับแล้วทำให้ติด debuff suppress นะครับผม debuff suppress เนี่ยสอง turn เนี่ยคือเวลาที่ศัตรูเนี่ยจะใช้ skill อื่นๆ ที่ไม่ใช่ท่าหนึ่งนะครับก็คือมันก็จะถูกลด HP ลงไป 50% ท่านี้ค่อนข้างที่จะ ถามว่าดีไหมก็ มันก็ใช้งานได้ค่อนข้างยากอยู่เหมือนกันนะครับ เทียบกับ Silent กับ Oblivion ผมว่า Silent น่าจะใช้งานได้ง่ายกว่านะครับผม แต่ว่าทีเด็ดของมันเนี่ยอยู่ที่ท่านี้เองนะครับหยินหยาง Bounce Circle นะครับผมก็เป็นการโจมตีศัตรูทั้งหมดนะครับแล้วก็เพิ่มจำนวน turn นะของ debuff ที่อยู่บนหัวศัตรูขึ้น1 turn นะครับถ้าเป็นระเบิดก็จะลด turn แล้วก็ระเบิดทันทีนะครับแล้วก็จะทำการลด attack bar ของศัตรูลง 10%ด้วยมันคือการดูดนะครับผมก็คือเป็นการดูด attack bar 10%ตามจำนวน debuff ที่อยู่บนหัวศัตรูเลย ซึ่งอันนี้ก็จะทำให้ Tomoe เนี่ยมันสามารถที่จะขึ้น turn มาได้ทันทีนะ ซึ่งตัวที่ออกก่อนหน้ามันก็ต้องเป็นตัวที่แบบว่าสาด debuff ไปเยอะ อย่างเช่นแบบพวกแบบลิกกงลิกก้า หรือว่าจะเป็นแบบพวกตัวที่อย่างโพไซดอนก็ได้อะไรอย่างนี้นะครับ ตัวโพไซดอนน้ำที่ทำให้ติด debuff slow แล้วก็ยิงเข้าไปทำให้แบบฝั่งศัตรูเนี่ยลด turn ลงมาได้ประมาณนี้นะครับ ลด attack bar ได้ ก็ก่อนที่จะถึง turn ตัวนี้ก็คือต้องแบบต้องสาดอะไรให้แดงๆเต็มเต็มไปหมดเลยนะฮะจินมืดก็น่าจะเป็นอีกตัวหนึ่งที่ตัวนี้ใช้ได้ดีอะไรเงี้ยนะสำหรับคนที่มีจินมืดอยู่แล้วนะฮะ ถ้าอัพเต็มนะ cooldown จะเหลืออยู่ที่ 5 turn นะครับ ซึ่งข้อดีของท่านี้พอมันยิงเข้าไปเนี่ยมันสามารถวน turn เจ้าตัวโทโมเอะเนี่ยมันสามารถวน turn ของมันเองกลับมาได้ด้วยนะครับ แล้วก็ leader skill นะครับผมก็ เป็น speed 24%นะครับเอาไว้เสร็จแล้วจะเพิ่มความแม่นยำ 25%ทำให้ตัวนี้เป็นตัวที่ทำความแม่นยำได้ค่อนข้างง่ายนะครับ Rune ที่ใช้อันนี้คือเดี๋ยวผมให้ดูใน RTA อีกทีนึง แต่ว่าเดี๋ยวผมจะมาให้ดูทีมไต่หอ What the fuck ก่อนนะ ตัวนี้เป็นอีกตัวนึงที่เป็นตัว key ที่ดีมากในการไต่หอเลย เพื่อนๆที่ได้ตัวนี้มาแรกๆนะไม่ต้องเสียใจนะ ตัวนี้เป็นตัวที่ดีมากในการไต่หอ เอาละครับ เดี๋ยวเรามาทำ skill test กันนะของโทโมเอะนะครับว่าแต่ละท่ามันจะใช้งานได้ดีแบบไหนนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาลองกับพี่เคนกันดูนะฮะ ก็เริ่มมาเดี๋ยวเราลองจากท่า Karma ก่อนละกันนะ นี่ครับผม พอฝั่งศัตรูติด Karma แล้วจะเป็นยังไงกันนะนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ชึบนะทำให้เกิดดาบหักก่อนฮะติด พี่เคนไม่ยอมใช้ท่า2นะเดี๋ยวเรารอให้พี่เคนใช้ท่าอื่นก่อนละกันนะครับ เห็นไหมฮะ นี่เลือดของพี่เคนก็จะหายไปใช่ไหมครับ เนี่ยก็คือหายไปประมาณ 50%เลยทีเดียว ก็จะเป็น 50% ของ max HP เลยนะครับ ซึ่งถือว่าเยอะเอาเรื่องอยู่นะเดี๋ยวเรามาทำการทดสอบอีกแบบหนึ่งกันนะครับ อันนี้ก็จะมีโทโมเอะนะครับผม แล้วก็พี่เคนกับพี่หมา 3 ตัวนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าพอมันใช้ท่าโทโมเอะเนี่ยมันใช้ skill กับธาตุน้ำแล้วเนี่ยมันจะ work ไหมนะ เดี๋ยวเรายิงอันนี้กับพี่เคนเหมือนเดิมนะครับ ติด suppress แล้วก็เอาลิก้าสาดไปก่อนนะครับ เห็นไหมก็จะมีทั้งตัวที่ติดและไม่ติดใส่ไปเยอะเลยนะครับ ตึ๊บๆเดี๋ยวเราเอาโทโมเอะลองยิงท่า 3 ดูนะครับ ก็ท่า 3 เนี่ยจะเป็นท่าที่เอาไว้ลด cooldown ด้วยนะ เนี่ยครับยินอย่างบาว circle อันนี้ก็คือจะเป็นการเพิ่ม debuff ของฝั่งศัตรูนะครับผมแล้วก็ทำการดูด attack bar นะทั้งหมด 10%นะครับ ต่อจำนวน debuff ที่ ศัตรูมีนะครับ นี่ก็จะดูดมา ก็ถือว่าใช้กับธาตุน้ำติดบ้างติดบ้างนะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้ดีมากขนาดนั้นนะ ก็ท่านี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยหลังจากที่ผมลองใช้กับธาตุน้ำมาแล้วเนี่ย มันก็แบบโอกาสการติดมันไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ด้วยนะครับ ก็มันยังมีโอกาสที่มันจะติดแบบ glancing อะไรอยู่นะครับเอาละเดี๋ยวทีนี้เราลองมาดูโทโมเอะในทีมปีนหอแบบ what the fuck กันนะครับ ทีนี้มีอะไรบ้างมีโทโมเอะนะครับผมแล้วก็นี่ก็จะมีเจ้าพวกแวมไฟอะไรพวกนี้นะครับ เป็นตัวเสริมทีมนะ นี่ก็เป็นไทรอนนะครับ จริงๆแล้วโทโมเอะเนี่ยอยากจะให้ตำแหน่งของมันเนี่ยออกก่อนในทั้งทีมเนี่ยนะครับตัวที่ออกตัวสุดท้ายคือเพนกวินลมใช่ไหมฮะแล้วตัวที่ออกก่อนเพนกวินลมเนี่ยคือโทโมเอะ นะครับแล้วต่อจากนั้นเนี่ยตัวก่อนหน้านั้นที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นแวมไฟไทรอน ผัวไฟ นะครับ ซึ่งอันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าในกลยุทธ์เนี่ยมันจะออกมาเป็นยังไงนะครับ นี่ก็แวมไฟเสยไปนะครับ Tomoe ก็ยิงท่า2ไปก่อนพลึบ นี่แล้วก็เพนกวินก็สามารถกดเร่งได้เลยก็ได้นะครับ อันนี้นะ แล้วเราก็เอาไทรอนไปแช่แข็งซะประมาณนี้นะครับ ปึ๊ดนะแล้วก็นี่ครับ Rising Phoenix ปึ๊ช ก็เจ้าตัวผัวไฟผมก็จะเป็น stun ด้วยแล้วเดี๋ยวจากนั้นเราก็ถ้าเกิดว่าเราเรียง speed ตามที่ผมเล่าให้ฟังแล้วเนี่ย อันนี้ก็คือน่าจะกด auto ได้เลยนะครับเนี่ยแล้วจากนี้ไป Tomoe มันก็ทำงานของมันละนะครับเพนกวินก็ลด cooldown ทำอะไรไปเรื่อยๆ สบายใจ happy นะครับ ซึ่งก็ถือว่าผมว่ามันเป็นตัวหนึ่งที่มันเอาไว้ปีนหอก็น่าสนุกเลยนะ มันเป็นตัวที่แบบก็คือในการเล่นหอเนี่ยเราต้องเล่น debuff เยอะอยู่แล้วด้วยใช่ไหมฮะ การที่แบบ spam debuff ให้แบบมันโดน turn ไปเยอะอย่างเงี้ยแล้วก็ดูด attack bar เรื่อยๆมันก็สนุกดีครับก็เล่นได้นะ นี่ครับผมเพนกวินก็ เนี่ยดูดไปเรื่อย <laughs> ดูดไปเพลินๆนะครับ ก็ประมาณนี้ครับผมก็เป็นทีมที่เอาไว้สกัดกั้น โอกาสของศัตรูได้ค่อนข้างดี แล้วก็แบบอัด debuff ไปจนพอใจ นะครับ <laughs> ปล่อยทิ้งไว้เรื่อยๆได้ประมาณนี้นะฮะ สำหรับการใช้งานใน RTA นะครับผมจากที่ผมลองวิเคราะห์ดูแล้วก็คือ Tomoe เนี่ยมันก็เป็นตัวที่มันเหมาะที่จะเล่นกับ rune stun ได้ดีในระดับหนึ่งเลยนะครับด้วยความที่ท่า3ของมันเนี่ยเป็นท่าตีหมู่ด้วย แล้วมันทำให้แบบตัดจังหวะศัตรูได้ท่า1สามารถลบ buff ได้ลบเสร็จแล้วปุ๊บก็สามารถที่จะยัด stun ใส่เข้าไปได้ด้วยนะครับสมมติว่าศัตรูมีวิวอย่างเงี้ยยิงโป้งเข้าไปลบวิวแล้วก็ทำให้ศัตรู stun ได้ด้วย ก็ถือว่าพอใช้ได้ทีเดียวนะครับ ก็ rune ที่ใช้นะครับผมก็จะเป็นผมก็ใช้เป็น stun กับวิวนะครับ ทั้งหมด stat ก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ เป็น crit damage แล้วก็มี attack เปอร์เซ็นต์ด้วย เป็นตัวที่เอาไว้ทำ damage ให้กับทีมนะครับ ก็เดี๋ยวเราลองมาดูกันว่าในทีมที่เล่นเนี่ยมันจะออกมาเป็นในรูปแบบไหนนะครับ อย่างเกมแรกนะครับ อันนี้ไปเล่นในห้อง noob มา เจอกับคุณ WC Boss ขอบคุณที่มาเล่นด้วยกันนะครับ นี่ผมก็แบบเล่นพวกพู่กันไฟอะไรอย่างงี้ ซึ่งทีมนี้มันจะเป็นที่จะต้องแบบมีตัวลบสัก 2 ชั้นนะครับใน RTA เพราะว่ามันก็มีคนที่แบบเล่นเปิดมาเล่นวิวหมดอย่างเงี้ย แล้วก็จะต้องมีตัวที่แบบไอ้คอยแก้วิวชั้นที่ 2 ด้วยประมาณนี้นะครับ เนี่ยผมก็เอาลูกเต๋าแสงมาเล่น ก็กลยุทธ์ก็คือเนี่ยครับหนึ่งคือปึ้งให้พู่กันไฟเนี่ย ลบไปก่อน แล้วก็ผมก็เอาไอ้เจ้าตัว debuff เนี่ยที่มันเอาไว้เล่นได้สนุกสนุกอีกตัวหนึ่งนั่นก็คือเนี่ยแหละครับเจ้าตัว ดุยแสง นะครับ หรือว่าเพื่อนๆจะเอาแบบเล่นลิก้าเร็วๆก็ได้นะ ผมว่าเล่นลิก้าคู่กับตัวนี้ก็สนุกดีเหมือนกันคือแบบสาดพิษไปแล้วก็รอ Tomoe กดท่า3เลยครับเนี่ยก็คือพอกดยินหยางเบลเสร็จแล้วเนี่ย เห็นไหมฮะก็ลด attack bar เขาได้เลย แล้วก็คล้ายๆกับว่าเล่นเกมต่อไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับมันก็จะทำให้แบบเอ้ยมันตัวเกมมันก็จะควบคุมค่อนข้างยากนะ จริงๆผมว่าตัวเนี้ยคนที่เล่น RTA เนี่ยเหมาะกับจินมืดมากๆเลยนะครับ คือพอแบบอัด debuff ไปเต็มๆแล้วเอา Tomoe ยิงต่ออย่างเงี้ยโหทีมศัตรูนี่แทบจะหมดโอกาสในการใช้ชีวิตแล้วนะฮะ ก็สามารถกดได้เรื่อยๆ ค่อนข้างสนุกทีเดียวนะครับ ผมก็เล่นกับเต๋าแสงเพราะเต๋าแสงมันสามารถทำ slow ได้ด้วยพอมันทำ slow เสร็จแล้วเนี่ยก็คือแบบโอกาสที่ศัตรูจะขึ้น turn มาก็จะขึ้นมาก็ได้ค่อนข้างช้าขึ้นด้วยนะครับช้าลงช้าลงนะฮะ ทีมพวกนี้ก็แน่นอนครับผมถ้าเจอ pick ที่เป็น Oracle ไฟนะมันก็จะเล่นยากนิดนึงนะครับเพราะว่า ด้วยความที่ทีมเนี่ยมันจำเป็นจะต้องใช้ debuff ในปริมาณที่ค่อนข้างมากนะครับ เนี่ยมันก็จะมีจังหวะที่มันกดได้ยากอยู่เหมือนกัน มันอาจจะเล่นสนุกใช่แต่ว่าไอ้จังหวะที่มันใช้ในเกมจริงๆอย่างเงี้ยมันก็ค่อนข้างที่จะยากอยู่เหมือนกันนะครับจริงๆแล้วผมคิดว่า เดี๋ยวตอนท้ายคลิปเดี๋ยวเรามาคุยกันว่าเอ้จริงๆแล้วตัวเนี้ยถ้าเกิดว่าจะให้มัน practical จริงๆนะผมมองว่าตัวนี้มัน underrate มัน underrate หมายถึงว่ามันยัง ใช้งานใน RTA ได้ไม่ค่อยดีนักต้องบอกอย่างนั้นนะครับแล้วผมก็อยากจะให้มันปรับเพิ่มสักหน่อยนึงอะไรประมาณนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันควรจะต้องปรับประมาณไหนนะครับ จุดๆนี่ก็เร็วก็เตะเข้าไปแล้วอันนี้ฝั่งผมก็ทำ damage ไปเรื่อยๆนะครับ ก็ตัวที่เล่นคู่กับมันได้น่าจะดีอีก2ตัวเนี่ยก็น่าจะเป็นอย่างที่เราให้ฟังนั่นก็คือล่มไฟนะครับผมหรือว่าโพล่าไฟอย่างเงี้ยโพล่าไฟก็เล่นได้นะครับพวกตระกูลโพล่าทั้งหลายเพราะว่าไอ้ท่า2ของโพล่าไฟเนี่ยมันสามารถที่จะทำให้ติดแบบอะไรนะดาบหักอะไรอย่างเงี้ยดาบหัก glancing ใช่ไหมดูอิดไฟก็เล่นได้นะครับทำให้ติดทั้งเกราะแตกดาบหักก็ถือว่าเล่นได้ค่อนข้างดีนะครับ นี่จะกับ Flash Whistle นะครับปึ๊บลบก่อน พายุอันนี้ก็เล่นกับโพไซดอนน้ำก็สนุกดีนะครับใช้ได้ใช้ได้นะฮะ โพไซดอนน้ำมันทำให้ติดมันทำให้ศัตรูเนี่ยติด slow ได้ด้วยพอมันติด slow ได้ก็ทำให้ ทางฝั่งศัตรูเนี่ยสามารถขึ้น turn ได้ยากเหมือนกันครับ1 2เนี่ยผมก็จะรอให้แบบกดพิษเสร็จแล้วค่อยมากด Tomoe อีกทีนึงตอนท้ายนะครับ Sweeping Wave นี่แล้วก็เอา Tomoe กดตาม นี่ครับผมยินอย่าง Bow Circle ปึ้งเนี่ยแล้วก็ลด Attack Bar ลงใช่ไหมฮะแล้วก็นี่มันก็จะเข้า turn ของ Tomoe อีกทีนึงนะครับ ก็ เล่นสนุกสนุกได้นะครับเล่นสนุกสนุกได้แต่ว่าเล่นกับ rank เนี่ยผมไปลองดูมันก็ยังไม่ค่อย work นักมันหาเกมที่ลงในรูปแบบนี้ได้ค่อนข้างยากเพราะว่าส่วนใหญ่คนที่เล่น RTA ในช่วงแบบ Guardian เนี่ยเขาก็จะมีประสบการณ์มากในระดับหนึ่งอยู่แล้วด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับรีวิวของ Tomoe นะครับผมหรือว่าองเมียวจิไฟนั่นเองนะก็ถามว่าตัวนี้มันดีกับอะไรนะผมว่าตอนนี้คอนเทนต์ที่มันใช้ได้ดีมากๆเลยเนี่ยแน่นอนพวกแบบพวกไต่หออะไรพวกนี้นะครับ ส่วนใน RTA เนี่ยคิดว่ามันยังมีจุดที่มันเป็นตัวที่ underrate อยู่หลายๆอย่าง ไม่ว่าจะเป็น1เนี่ยนะครับ skill ท่าหนึ่งเนี่ยนอกจากลบ buff ออก1อันแล้วมันทำอะไรไม่ได้อีกเลยนะซึ่งอันนี้มันก็ยังมีตัวที่ยังสามารถทำสิ่งเดียวกันได้แต่ว่าดีกว่าอย่างเช่นไพ่น้ำอย่างเงี้ยไพ่น้ำมันยังสามารถที่จะยิงแบบโยนการ์ดไป2ทีอย่างเงี้ยใช่ไหมแล้วก็ลด ปลด buff ได้ถึง 2 อันเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งอันเนี้ยก็คิดว่าเป็นท่าที่ควรจะต้องปรับปรุงเพิ่มนะ ท่าที่2 Karma เนี่ย suppress เนี่ยมันไม่ได้ดีมากขนาดนั้นนะครับ suppress เนี่ยมันเป็น debuff ที่แบบมันต้องรอให้ศัตรูกด skill ที่มี cooldown มันถึงจะลดเลือดได้ ผมมองว่าท่านี้มันควรจะต้องแบบปรับอะไรซะหน่อย อย่างเช่น เวลาที่ศัตรูเนี่ย อย่าง suppress อย่างเงี้ยมันควรจะยิงได้แบบทีนึงแบบโดนทั้งหมดอะไรประมาณนี้นะ ซึ่งแบบมันโดนตัวเดียวแล้วเนี่ยมันเห็นผลยากมากเลยนะครับ อันที่3นะหยินหยาง Bound Circle เนี่ยถามว่าท่านี้ดีไหมท่านี้มันดี แต่ว่ามันยังดีไม่สุดนะครับคำว่าผมว่าถ้าเกิดว่าอยากจะให้มันดีสุดอย่างเงี้ยมันควรที่จะแบบไป copy พวก debuff ของฝั่งศัตรูออกมาอะไรอย่างเงี้ยอย่างเช่นแบบสมมติมีพิษอยู่ 3 อันอย่างเงี้ยควรจะเพิ่มพิษมาอีกสักแถวหนึ่งอะไรอะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้มันแค่เพิ่มจำนวน turn ลง1 turn หรือไม่ก็การดูดซับ attack bar เนี่ยมันควรจะดูดซับตามจำนวน turn ของแต่ละ debuff หรือเปล่าที่เพิ่มขึ้นด้วย อันนี้ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ผมคิดว่ามันน่าจะต้องเป็นอย่างนั้นนะครับ ก็ประมาณนี้ครับผมทั้งหมดนี้ก็คือว่าเป็นรูปแบบการใช้งานที่ผมใช้มาจากประสบการณ์แล้วคิดว่ามันควรจะปรับปรุงยังไงนะครับเมื่อคิดเห็นยังไงก็อย่าลืมใส่ในคอมเมนต์ข้างล่างนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะฮะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe เดี๋ยวเจอกันในวิดีโอหน้า วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย